เช้านี้จ๋าสวัสดีค่ะ
เปิดหน้าร้านเสร็จแล้วก็มาแต่งสวยเลย
ข้าวเช้าของจ๋าวันนี้คุณแม่ก็เตรียมเป็นแกงเห็ดเผิ่งไว้ให้ อันนี้จ๋าก็ไม่ค่อยรู้นะคะว่าภาษากลางเรียกว่าอะไร รสชาติของน้องก็อร่อยเลยค่ะ อร่อยหนึบหนาบแต่ว่าเห็ดมันจะมีความเท่านิดนึง มาค่ะกินข้าวเช้าเสร็จแล้วจากนั้นก็มาเตรียมรับออเดอร์ลูกค้าเลย ออเดอร์นี้ลูกค้าก็สั่งเป็นโกโก้ปั่นหนึ่งแก้วนะคะ
จ๋า
ก็อ่านคอมเมนต์นะคะ ก็มีพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์ว่าจ๋าพูดเพราะ เอาจริงนะทุกคนในชีวิตจริงจ๋าก็ไม่ได้ค่อยพูดเพราะเด้อจ๋าก็จะพูดแบบกันเองเลยค่ะกับเพื่อนกับพี่ แต่ว่าใน TikTok จ๋าก็ขอพูดเพราะนิดนึงนะ มาค่ะมาในส่วนของออเดอร์ที่สองลูกค้าก็สั่งเป็นชาเขียวปั่นนะคะจ๋าอยากจะบอกว่าวันนี้ร้านน้ำขายดีมากช่วงนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะคะ
ช่วง
ก็เลยขายดีเป็นพิเศษจ๋าก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ขายดี
จ๋า
เป็นแม่ค้าขายของก็ต้องมีคนซื้อนะคะ ถึงจะได้ดีใจ เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนกัน ยังไงก็วันหลังก็แวะมาอุดหนุนกันอีกนะคะ
อืม
อันนี้ที่จ๋าทำอยู่ก็จะเป็นชาไทยปั่นนะคะ ลูกค้าสั่งชาไทยปั่นหนึ่งแก้วแล้วก็เนสกาแฟเย็นอีกหนึ่งนะ ก็มีพี่ๆนะคะ ถามเข้ามาถึงพิกัดร้าน อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวจ๋าก็จะแจ้ง ร้านของจ๋าตั้งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอคลองชัยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนกันนะ อันนี้จ๋าก็แวะมาขูดมะพร้าวนะคะ เนื่องจากมะพร้าวของเราหมดแล้วขายดี และก็แวะมาทานข้าวนะคะ ข้าวเที่ยงวันนี้จ๋าก็ได้ทานส้มตำนั่นไงกินข้าวได้สักแป๊บก็มีลูกค้าเข้ามาแล้ว มาค่ะเรื่องกินไว้ทีหลังหาเงินต้องมาก่อน อันนี้ก็เป็นออเดอร์นมชมพูเย็นนะ และลูกค้าก็สั่งเพิ่มเป็นน้ำมะพร้าวปั่นอีกหนึ่งแก้ว ทำเสร็จแล้วก็เตรียมเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยค่ะ ระหว่างนี้ร้านน้ำของเราก็ไม่มีลูกค้าแล้ว เดี๋ยวจ๋าก็จะแวะไปดูร้านค้านะคะ ร้านขายของช่วงนี้คนก็เข้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจ๋ากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะสลับเฝ้ากันไปมาแบบนี้เลย และก็เวลากินข้าวก็ไม่ค่อยได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย ระหว่างที่ไม่มีลูกค้าก็มานั่งเล่นพักไปค่ะ และอยู่ดีๆก็มีฝนตกลงมาแม่จ๋าก็ต้องมาเก็บของนะคะ เดี๋ยวของจะเปียกจ๋าดูเชิงแล้วจ๋าก็น่าจะปิดร้านด้วยนะคะ เพราะว่าลมแรงมาก ไม่ดีนะคะ อันตรายแบบนี้ถ้าลมแรง เสร็จแล้วก็มาเก็บมะพร้าวหน้าร้านน้ำของเราค่ะ ระหว่างนี้จ๋าเก็บร้านเสร็จแล้วก็ขอตัดภาพไปตอนที่ถึงห้องเลยแล้วกันจ๋าก็มาอาบน้ำอาบท่านะคะ ทาครีมจะนอนแล้ว วันนี้จ๋าก็ไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะคะ ฝนตกลมก็แรงไม่รู้จะออกไปกินอะไร เดี๋ยวจ๋าก็จะหาของในตู้เย็นกินขนมสักหกเจ็ดห่อก็พอละ โอ้โห แม่นี่มันอ้วนกว่ากินข้าวนะเนี่ย มาค่ะ ทาครีมอะไรเสร็จแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมากินคอลลาเจนก่อนนอนค่ะสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีเลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย